อัปเดตข่าวดีจากสนามฟุตบอลมาฝากกันค่ะสำหรับทีมชาติไทยหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ที่สร้างผลงานอันน่าประทับใจในศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่น U16 ทัพชบาแก้วรุ่นเยาว์ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนบอลชาวไทย เมื่อเอาชนะทีมสิงคโปร์ไปด้วยสกอร์อันยิ่งใหญ่ 7-0 ในเกมสุดท้ายของรอบแรกในกลุ่ม C ดาวเด่นของเกมนี้คือภัทรมนแสงตา นักเตะตัวเก่งที่แสดงฟอร์มอันยอดเยี่ยม ด้วยการซัดประตูถึง 4 ลูกทำให้เป็นฮีโร่ของทีมในวันนี้ค่ะ โดยในครึ่งแรกภัทรมนแสงตา เริ่มต้นด้วยการซัดประตูแรกในนาทีที่ 30 ตามด้วยประตูที่ 2 ในนาทีที่ 33 และปิดท้ายครึ่งแรกด้วยการซัดประตูที่ 3 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 45+1 ทำให้ทีมไทยนำไป 3-0 ในครึ่งแรก ครึ่งหลังภัทรมนแสงตายังคงฟอร์มร้อนแรง เพิ่มประตูที่ 4 ในนาทีที่ 55 ต่อมามนทิดานุ่มนวลซัดประตูที่ 5 ในนาทีที่ 58 ตามด้วยกวินธิดากิขุนทศที่เพิ่มประตูที่ 6 ในนาทีที่ 85 และชาลอตแอลลาลีปิดท้ายด้วยประตูที่ 7 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+1 ทำให้ทีมชาติไทยหญิง U16 คว้า 3 แต้ม และจบอันดับที่ 2 ของกลุ่ม C ซึ่งทำให้พวกเธอมีสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ ในรอบต่อไปทัพชบาแก้วจะได้เจอทีมเวียดนาม ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่น่าติดตาม แฟนๆ สามารถรับชมได้ที่ video.com หวังว่าสาวน้อยชบาแก้วจะสามารถเอาชนะเวียดนามและก้าวต่อไปในรอบชิงชนะเลิศได้ค่ะสำหรับข่าววันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นกเอี้ยงด้วยนะคะ